โอ้ แมงอันนี้ออกมาหลายพี่น้อง ออกมาเพราะอะไร ทำไมไม่เยอะแยะขนาดนี้ สงสัยจะอพยพ แมงน้อยอพยพพี่น้อง แมงน้อยอพยพนี่ อพยพไปไหนไม่รู้ โอ้ไปแล้ว ไปหมดแล้ว เขาสงสัย ห้างนี้บ่ปลอดภัยพี่น้อง อพยพแล้วไปใส่นอกบ้าน โอเค อพยพไปหมดแล้วพี่น้อง